สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับผม ครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตามต่อเลขสายบน อาจารย์พานทองเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ก็โทรมาหาเก่ามาเชียร์ เร่งด่วนครับผม ครับแนวทางตัวเลขอาจารย์ที่ว่างไว้โค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมากะ ถือว่าเข่าครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้ หลักสิบบนเจ็ดครับผม เสียดายเพิ่นจับคู่ว่าเขาครับพี่น้อง เพิ่นจับเก้าเจ็ดสามครับผมเลขออก สี่เจ็ดแปดครับผม เลขล่างเพิ่นว่างไว้ แปดหนึ่งครับผมเลขออกเก้าหนึ่งเป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะเอามาตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับผมเลขติดบนเพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับผมยาวนานต่อเนื่อง ครับล่าสุดเพิ่นก็ให้ ห้าหกเจ็ดครับผมกับเขาที่เจ็ดครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์พานทองครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็ อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์ครับพานทองหลักสิบบนกันเลยครับ
ฮัลโหล
อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ
อาจารย์อยู่ไสครับนี่
ฮัลโหลครับ
ครับอาจารย์ได้ยินบ่
ได้ยินแล้ว
ฝนตกบ่ครับ
ฝนตกคือกันแต่ว่าพ่อ เอ่อย่อยใส่หน้าผากใส่แร่ๆนี่แหละ
โอ้ยตกแห้งเลยเสียเลยแหละ เขาจะมาจากไหนวะนี่ครับผม อ๋อเห็นอาจารย์โทรหานั่นพอดีขับรถอยู่ครับผม
อ๋อ
ครับ โอ้เสียดายเนาะครับผม
ครับ
วิ่งวิ่ง วิ่งเจ็ดบนหลักสิบจับคู่เก้าเจ็ดสามโอ้ยครับผม ครับ แล้วก็เลขล่างเม็ดเดียวเนาะครับผมแปดหนึ่งเลขออกเก้าหนึ่ง
เอา ครับเลยว่ากันเอา
โอ้เสียดาย
ตอนนี้เจ๋งๆเลยนะ
ครับผม
ครับ
เอาเจ๋งๆเนี่ยอาจารย์ครับผม
ครับ ออกให้สะเทือน โลกเลยงวดเนี่ย
เอาเอาปันนั่นแหละครับผม
ครับ ล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะงวดเนี่ย
เอาดีเด้ออาจารย์
ครับ
ครับผม
เอายัง
ครับผม
เอาวิ่งสามหลักสิบ
วิ่งบนสามหลักสิบ
บน
ครับผม
จับคู่
จับคู่
หกสามแปด
หกสามแปดครับผม ตัดสองตัว
บ่ต้องตัดก็ได้ตัดก็ได้แล้วแต่นั่นแล้วแต่น้องเสียแล้วแต่ไอ้เข้ามาเสียสิตัด
ตัดนี่ตัดหมดเลยป่ะครับผม
ตัดตั้งแต่สามแปดก็พอแล้ว
อ๋อครับผม มันตัดหกสามนำ
บ่
สามแปดครับผม ครับ
ครับ
แปดมาอีกป่ะครับ
ก็แปดมาแน่นอนเลขมันมาบ่คือหมูเขาหรอกตอนเนี้ย
เลขเด่นนะครับผม
เด่นสามครับอ๋อเด่นไอ้
เด่นที่บ้าน
หนึ่งสองสามครับ
อะไรครับผม
หนึ่งสองสามครับ
อ๋อหนึ่งสองสามเด่นบนต้องมีให้เห็น
หนึ่งกับสองเที่ยงลงน้ำไปเลย
อ๋อหนึ่งกับสองนี่ไม่น่าลงทุน
ไม่น่าลงทุน
เหลือสาม
ครับ
ครับผม
หกสามแปดนะวันเนี้ย
หกสามแปดครับผมสามเด่นหลักสิบ
อ้าว จัดล่างตัวเนี้ย
จัดล่างครับผม
วิ่งสามเหมือนเดิมหลักสิบ
วิ่งล่างสามหลักสิบ
จับคู่
จับคู่
สามห้าครับ
สามห้าเม็ดเดียวงวดบังหันให้แปดหนึ่งออกเก้าหนึ่งครับผม <laughs> เสียดาย
ครับวันนี้ฟาดสะเทือน
ครับผม
สามสามหลักบนสามหลักหลักสิบทั้งสองหลักเลยเนาะ
สิบ ครับผม
สามแปดกับสามห้า
ครับสามแปดกับสามห้าสามบนสามล่างครับผมอาจารย์
สามมาแรงมากเลย
ครับ อาจารย์พานทอง
แต่ หากับมาแรงคือกัน
ครับผม
ครับ
สามห้าเม็ดเดียวครับผม
เอ่อการแสดงก็ที่จับถูกอยู่หรอกมั้ง
ครับผมก็
เพราะเพราะเลขเขาเด่นสาม
ครับ
เหมือนกัน
เด่นเด่นเหมือนกันได้อครับผมอันสูตรเพิ่นแต่ว่า
ครับ ห้านี่เขาก็เป็นหลักหลักหน่วยล่างเหมือนกันนะ
ครับ เดี๋ยวจังไดมาอ่าพิจารณาไปนำกันครับผมเปรียบเทียบเพราะว่า
ครับ ครับ
เลขเรียนเพิ่นจะตรงกันอยู่ครับผมหนึ่งสองสามครับพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นจะให้ตัวใดครับผม
ครับ
อาจารย์อ่าพ่อชนินครับผม
ครับ
โอ้เม็ดเดียวอีกครั้งครับผมจังใดก็ตอนนี้เด่นที่สามเนาะครับผม
ครับพี่ประกายคือกันนะ
ครับ พี่ประกาย
พี่ประกายก็
เพิ่นมีสองกับสามครับผม
ครับ
เลขเด่นเพิ่น
สองก็สามเป็นสามเหมือนกัน
ครับ อืมครับผม
ผมว่าสามเจ็ดสามแปดเหมือนกันแหละ
มา ครับ
แต่ผมสามเจ็ดผมตัดทิ้ง
ครับผม
โอ้สามแปดตัวเดียว
ครับ โยนลงน้ำแล้วครับผม
ครับ
โยนลงน้ำแล้ว
เจ็ดไม่ได้ลงหมดเจ็ดอ่ะ
อะไรครับ
เจ็ดเงี้ยน้องน้ำเลยเจ็ดอ่ะ
ครับเจ็ดกับโยนลงน้ำแล้วเหลือแปดครับผม
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องอาจารย์พานทองครับงวดนี้เพิ่นมั่นใจเด้อครับผม
มันใจล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ครับขอบคุณครับผมจังใดกะ
ผู้ใดมีงานล้านให้เขาวิ่งเลยสาม
ครับผม <laughs> เอากับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องมักกะจัดขัดก็ผ่านครับพี่น้องเนาะอาจารย์กะอ่ามาสูตรสไตล์เก่าแหละครับผมเม็ดเดียวหางเดียวครับผมครับ
ครับ
ถูกกระถือพิษกับพิษกะว่ากันไปครับพี่น้องเนาะบ่หลายหางครับผมครับ
พิษกับของหางควายรถ
ครับผม อาจารย์ใส่คือยังพอเพ่งว่าใส่แหหางเลยครับพี่น้องเนาะได้ปลาตัวใหญ่เลยครับผม
ครับ ในปลาตัวใหญ่ตัว
ครับปลาเอาแหที่ครับผมบวาน
แง่เชียร์ได้ปลาซิวเนาะ
แห <laughs> จัดเต็มเต็มครับผมเอาติดน้ำอาจารย์ไว้ในเด้อครับพี่น้องครับผมเหล็กหางเดียวเม็ดเดียวครับผมครับเบิ่งไปน้ำกัน
ผมลงใจล้านล้านเปอร์เซ็นต์แรงว่าเด็ก
ครับผมเอาจังใดก็เอาไว้สำนีก่อนเด้อครับผมเพื่ออาจารย์มีเด็ดๆมาใหม่ครับผมครับ
มีแค่นั้นละมีแค่นั้นละ
อ๋อครับผมครับ
ไม่มีอีกแล้ว
แม่นว่าล่ะอาจารย์
ครับแมนแมน
<laughs> เอามีโครงเดียวเนี่ยเนาะครับผม
มีคงเดียวครับมีคงเดียว
ครับผมครับ
ครับ
เอามีเท่านี้เด้อครับผมเลขของเพิ่นนิ่งแล้วครับผมนิ่งแล้วครับ
ครับนิ่งแล้วนิ่งแล้วครับ
ครับก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้เด้อครับผม
ครับผม
ครับขอบพระคุณอาจารย์พานทองครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเป็นได้กันอย่าว่าให้อาจารย์ได้อครับผมพอดีอ่าเลขเพิ่นกับบ่หลายหางครับพี่เนาะพี่น้องเนาะครับผมเลขเพิ่นกับเม็ดเดียวเช่นเคยครับผมเพิ่นกับอยากมาแบ่งปันแนวทางครับพี่น้องเนาะอาจารย์ก็โทรมาหาเก่ามาเชียร์มื้อวานก็โทรมื้อนี้ก็โทรครับผมพอดีมื้อนี้อ่าว่างครับพี่น้องเนาะมื้อวานนั้นบ่ได้รับสายกับอาจารย์ครับผมครับมื้อนี้ก็พอมีเวลาอยู่ครับผมหลังจากที่ตัดเลขเล่าอัดเลขเล่าแล้วครับผมครับเอาอาจารย์พานทองงวดนี้ครับผมเพิ่นให้วิ่งบนสามหลักสิบเด้อครับผมสามหลักสิบครับพี่น้องเนาะ เด่นบนของเพิ่นก็คือหนึ่ง สอง สามเพิ่นเน้นที่สามตัวเดียวแหละครับผมหนึ่งกับสองก็บ่น่าลงทุนแล้วครับพี่น้องเนาะของอาจารย์ จับคู่หก สาม แปดครับผมเม็ดเดียวสองตัวสามแปดครับ เลขล่างกะ วิ่งสามคือกันเด้อครับผมสามหลักสิบครับผมจับคู่สาม ห้าเม็ดเดียว พิจารณาเบิ้งเด้อครับพี่น้องเลขอาจารย์กับมีแค่ย่างละ บนหนึ่งหางล่างหนึ่งหางครับผม ครับถ้าคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน สิบหก กันยายน หกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ